นายกสมาคมชาวเหนือมอบให้นะคะ และนั่นคือนายกสมาคมอีสานมอบให้เป็นกำลังใจกับ นางงามของอีสานนะคะ
อ๋อที่มาป่ะ แล้วอยู่วิ่งไปวิ่งมา ว้า ไอ้รูทฟิลก็อยู่แถวบ้านเหมือนกันแหละ ร้านญี่ปุ่น ทำซูชิที่
ขอเสียงปรบมือของชาวอีสานและชาวเหนือค่ะ พบกับหมายเลขต่อไปเลยค่ะ หมายเลข 5 คุณมาริสาบัวงาม สมาคมชาวใต้เป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ จะมาคู่กับหมายเลข 6 ค่ะ คุณณัฐนรีกุหลาบศรีชมรมไทยฟ้าเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
งานนี้ไม่ค่อยเยอะหรอกก็มา ช่วงปลายปี พี่ไป ต้อง
เธอทั้งสองสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ หมายเลข 5 และหมายเลข 6 ค่ะ หมายเลข 5 มาในชุดไทยสีเหลืองทองนะคะ คือคุณมาริสาบัวงาม สมาคมชาวใต้เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ส่วนหมายเลข 6 เธอมางามในชุดสีส้มนะคะ คุณณัฐนรีกุหลาบศรีชมรมไทยฟ้าเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่
ค่ะกองเชียร์ดูอยู่เยอะนะคะ จากไทยฟ้าค่ะ ในสีส้มนะคะ คือหมายเลข 6 คุณณัฐนรีกุหลาบศรี จากชมรมไทยฟ้านะคะ และอีกท่านหนึ่งคือหมายเลข 5 คุณมาริสาบัวงาม สมาคมชาวใต้เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านเลยนะคะ แล้วเราก็พบกับหมายเลข 7 เลยค่ะ หมายเลข 7 คุณเอรินอินทจักรชมรมกอล์ฟเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ สวยไม่แพ้กัน หมายเลข 8 ค่ะ คุณพัชสิตาทิตะนพพันธ์ สมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะและที่เห็นอยู่นี้นะคะคือ หมายเลข 7 นะคะคุณเอรินอินทจักรค่ะชมรมกอล์ฟเป็นผู้ส่งเข้าประกวดและหมายเลข 8 คุณพัชชิตาทิตานพพันธ์สมาคมไทยอเมริกันเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ใกล้แล้วนะคะเราจะรู้กันว่าใคร เป็นขวัญใจชิคาโกและใครเป็นนางงามในค่ำคืนนี้ เสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสองท่านเลยค่ะ เราพบกับหมายเลข 9 เลยค่ะหมายเลข 9 คุณแคโรลเอียตระกูลศิษย์เก่าโรงพยาบาลหญิงเป็นผู้ส่งเข้าประกวดเธอมาพร้อมกับหมายเลข 10 ค่ะคุณชลกร ลีศักดิ์สกุลค่ะ Century 21 SGR เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะฝั่งขวานะคะก็คือหมายเลข 9 นะคะของเวทีคือคุณแคโรลเอียตระกูลนะคะศิษย์เก่าโรงพยาบาลหญิงเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะส่วนหมายเลข 10 นั้นคุณชลกรลีศักดิ์สกุลนะคะ Century 21 SGR เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ เป็นไงคะ10 ท่านแล้วนะคะ กรรมการทั้ง 5 ท่าน เริ่มชักไม่แน่ใจ ในสิ่งที่ให้คำตอบมา เสียงปรบมือเป็นกำลังใจทั้งสองท่านนะคะทั้งหมายเลข 9 และหมายเลข 10 ค่ะ พบกับท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้คือหมายเลข 11 ค่ะ คุณสารินีสุวรรณสินศักดิ์ พี่น้องชาวภาคกลางเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ และนี่คือคนสุดท้ายของเรานะคะคือหมายเลข 11 ค่ะ สวยงามในชุดผ้าไหมสีส้มแดงนะคะ คือคุณสาลินีสุวรรณสินศักดิ์ พี่น้องชาวภาคกลางเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ กองเชียร์กับกองเชียร์ปรบมือดังๆกับกองเชียร์ ค่ะนี่คือทั้ง 11 ท่านสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านคะ คณะกรรมการบอกว่า เหงื่อตกมากเพราะเข้าไปดูห้องประชุมนะคะเขาแบบไม่เอาไม่เอา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าการตัดสินเป็นเอกฉันท์คณะกรรมการชุดนี้เก่งมากปรบมือให้กับกรรมการทั้ง 5 ท่านค่ะ เพราะว่าทำงานเหนื่อยมากเพราะทุกท่านนี่สวยหมดเลย1 ถึง 11 คนไม่แพ้ใครเลยนิดเดียวนะคะยกเว้นพิธีกรยอมแพ้เอาละค่ะเรามาพบกับ 5 ท่านก่อน เราจะมาดูกันว่า 5 ท่านแรกนั้นที่เข้ารอบจะเป็นใครบ้าง เรามาเชียร์กันขอซอง 5 ท่านค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตไม่ลงไปข้างล่างนะคะเพราะเดี๋ยวลงไปมันจะ ไม่เป็นไรค่ะพี่บุ๊ค มาแล้วค่ะ ซอง 5 คนแรก ในทั้งหมด 11 คน เชียร์ใครดีเบอร์ 1เบอร์ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 alright เอานี้แหละถูกหรือไม่ ท่านแรกค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ท่านแรกค่ะหมายเลข ชมรมกอล์ฟเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข 7คุณเอรินอินทจักรค่ะ มาแล้ว ท่านต่อไป เอาหมายเลขอะไรดีไม่บอกดีกว่า ได้แก่ ศิษย์เก่าโรงพยาบาลหญิงเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะหมายเลข 9ค่ะคุณแครอลเอียตระกูลค่ะ 2แล้วนะคะผ่านไป คนที่ 3ค่ะไม่รอช้า ได้แก่หมายเลข 6ค่ะคุณณัฐนรีกุหลาบศรีไทยฟ้าค่ะ อีก2ท่านไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าคนประกาศก็ตื่นเต้นพอแล้ว ได้แก่หมายเลข 8ค่ะคุณพัชชิตา ทิตนพรัตน์ค่ะ สมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์เป็นผู้ส่งเข้าประกวด เหลือเพียงอีกท่านเดียว number อะไรดี ได้แก่ หมายเลข 11 ค่ะ คุณสาลินีสุวรรณสินศักดิ์ค่ะ ชาวภาคกลางเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ Central Thai Community of Illinois ผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ครบไหมฮะ5ท่าน ตอนนี้เราก็ขอทุกท่านพบกับนางงาม ขอเก้าอี้นางงามด้วยค่ะ น้องฮอนนี่นะฮะเป็นทั้งพิธีกรไม่พอ พร้อมทั้งเป็นคนยกเก้าอี้นางงามด้วย ไม่ธรรมดาค่ะ น้องๆยืนข้างหลังนางงามสักนิดนึงดีไหมคะ เราจะได้พบกับ นางงามปีที่แล้วนะคะ คือปี 2014 นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ เทพีสงกรานต์ปี 2014 ค่ะ คุณรัตยาท่อนเงินค่ะ นี่แหละค่ะ ผลของคณะกรรมการตัดสินเมื่อปี 2014 เราได้นางงามถูกใจมาเมื่อปีที่แล้ว 2014 นางสงกรานต์ของเรานะคะ คุณ ริต้าณัตยาท่อนเงินนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าคณะกรรมการ 5 ท่านของเรานั้น สามารถจะเลือกได้นางสงกรานต์ประจำปี 2015 ได้ทีเด็ดขนาดไหน ขอบคุณน้องลิต้านะคะเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องลิต้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะลิต้า ตอนนี้พี่ขอเก้าอี้คืนนะคะ เชิญน้องช่วย <laughs> เอาละค่ะ นางงามทั้ง5ท่านเชิญข้างหน้าเลยค่ะ มา เรามาดูกันว่าทั้ง5ท่านนั้นใครบ้างจะรับตำแหน่ง สวยไหมคะ กรรมการเราเข้ารอบแล้วใช่ไหม เอาละ เราเอารองอันดับ3ก่อนเลย ไหนขอสองสิคะ อันดับ3ได้แก่หมายเลข ทำซองมาน่ารัก รองอันดับ3ได้แก่ หมายเลข8ค่ะ คุณพัชชิตาทิตานพพันธ์สมาคมไทยอเมริกันเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอุบลร่วมสุขนะคะมอบสายสะพาย และกับเรียนเชิญนะคะคุณปานชีพจันทกานนท์ค่ะ ประธานชมรมกอล์ฟนะคะ เอาเชิญเอาพี่ฮอนแทนเหรอคะ เชิญค่ะก็น้องฮอนก็เป็น รองประธานชมรมกอล์ฟนะคะก็จะเป็นผู้มอบแทน เอาเชิญเลยค่ะ น้ำบนใส่สายสะพายนะคะส่วน คุณอิสระพงษ์บรรณประดิษฐ์จะเป็นผู้มอบ ถ้วยรางวัลให้กับนางงามค่ะ เป็นไงคะถูกใจไหมคะนี่คือหมายเลข3ขออภัยค่ะอันดับ3นะคะ เทพีรองอันดับ3ของเราในวันนี้คือคุณพัชสิตาพิตานพพันธ์สมาคมไทยอเมริกันเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ มาถ่ายรูปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะน้องมายืนตรงนี้เลยค่ะ น้องพัชสิตายืนตรงนี้เลยค่ะ ยืนนี้เลย มาเรามาเจอรองอันดับ2กันในระหว่าง4ท่านนี้ใครจะเข้ารองอันดับ2ดนตรีนิ่มมากแอนแอนแอน รองอันดับ2ได้แก่หมายเลข ไม่มีใครเชียร์เลย เก่งมากหมายเลข11ค่ะ คุณสาลินีสุวรรณศิลศักดิ์นะคะ พี่น้องภาคกลางเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะขอเรียนเชิญคุณประภัยหมวดสิริและคุณไพโรจน์วงศ์สว่างสิริเป็นผู้มอบค่ะเชิญค่ะ ขอเชิญคุณประภัยหมวดสิรินะคะเป็นผู้มอบสายสะพายนะคะและคุณไพโรจน์วงศ์สว่างสิริจะมอบดอกไม้และถ้วยรางวัลค่ะขอบพระคุณค่ะ มาแล้วรองอันดับ2เป็นไงคะใครเป็นคนส่งเข้าประกวดภาคกลางนะคะพี่น้องชาวภาคกลางตาแหลมมากเลย เธอติด1 ใน 5ค่ะรองอันดับ2เราเหลืออีก3ท่านด้วยกัน